Hello welcome everybody to a week after earthquake vlog นะคะ ทำเสียงน่ารักสดใสให้รู้ว่าเราก็ยังสามารถที่จะสดใสได้ในวันที่รู้สึกย่ำแย่นั่นเอง โอเค เข้าเรื่องเลยนะคะ การทำ vlog ในครั้งนี้หมิวตั้งใจว่าจะให้มันเป็นตัวช่วยในการ move on จากความเสียหายที่เกิดขึ้นจาก earthquake นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือว่าสภาพจิตใจ หมิวเชื่อว่าไม่ใช่หมิวคนเดียว แต่น่าจะมีอีกหลายๆคนที่สภาพจิตใจยังไม่ได้รับการฟื้นฟูครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครก็ตามที่ผ่านมาได้ดูคลิปนี้หมิวก็หวังว่าอย่างน้อยหมิวจะได้อยู่เป็นเพื่อนทุกๆคนนะคะ แล้วก็ผ่านความรู้สึกนี้ไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามา recap เหตุการณ์ต่างๆกันก่อนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา ซึ่งก็คือ สาม วันหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ earthquake นะคะ หลายๆอาคารเนี่ยก็ได้เปิดให้พนักงานบริษัทได้เข้าไปทำงานที่ออฟฟิศกันแล้ว ส่วนบริษัทของหมิวเนี่ยเขาก็ได้มีการส่งอีเมลมาแจ้งพนักงานทุกท่านว่าให้ทำงานจากที่บ้านในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมก็คือวันนี้นี่เองนะคะหมิวก็เลยอยู่ในสภาพที่อยู่บ้าน ซึ่งเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะหมิวก็เห็นว่าเพื่อนๆน่ะมีการโพสต์ story ที่มีการอพยพออกจากอาคารกันนะคะ เขาบอกว่ามันมี after shock ไม่ได้รุนแรงมากประมาณ สาม หน่อยๆลิตรประมาณนี้ แต่ว่าก็มีการอพยพกันลงมาจากอาคารแล้วก็กลับขึ้นไปทำงานกันตามปกติแล้วประหนึ่งรายงานข่าวหรือเปล่า เนี่ยสำนักข่าวต้องมาจ้างไปทำงานหรือเปล่า เป็นไปได้ อันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์รถในช่วงเย็นของวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ก็รถค่อนข้างจะหนาแน่นประมาณนึงเลย แต่ก็จริงๆแล้วหนาแน่นอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วนะ อืม ส่วนสถานการณ์ทางคอนโดหมิวเนี่ย ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย ทางหมิวไม่แน่ใจเรียกถูกไหม ทางโยธาเขามีการเข้ามาตรวจสอบนะคะ แล้วก็บอกว่ามันไม่ได้รับความเสียหายถึงโครงสร้าง มัน safe ที่จะกลับเข้ามาพักอาศัยได้นะคะ แต่ว่าลิฟต์เนี่ยมันใช้ได้แค่ตัวเดียวใช้ลิฟต์หนึ่งตัวขนย้ายผู้คนนานมาก ตอนนี้คือนานยิ่งกว่าเพราะว่าผู้คนทยอยกลับเข้ามาอาศัยอยู่ในคอนโดแล้วนะคะ โชคดีที่หมิวอยู่ชั้นไม่ได้สูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้บันไดหนีไฟกันแล้วเดี๋ยวหมิวจะลงไปเอาพัสดุนะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่บันไดหนีไฟ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้นห้านะคะ มันจะมี co-working space แล้วมันจะมีลิฟต์แยกสำหรับ co-working นะคะ
ลิฟต์กำลังลงค่ะ Going down.
ของเยอะมาก ไม่ได้รับพั สรุปว่าตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนาะคือจะไปรับวันศุกร์แล้วทีนี้วันศุกร์เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวก็เลยไม่ได้ไปรับเลยนะคะก็เลยสะสมมาจนถึงวันนี้โอ้ยรู้สึกสงสารคุณพี่นิติมากเลยงานน่าจะเยอะมากๆด้วยความที่ลิฟต์มันใช้ได้แค่ตัวเดียวใช่ไหมพี่พี่แม่บ้านอ่ะเขาก็จะต้องใช้ทางเดินหนีไฟเหมือนกันเราเดินขึ้นชั้นบนๆเพื่อไปแบบดูเรื่องขยะดูอะไรแบบเนี้ยน่าสงสารมากเลยอ่ะเขาน่าจะเหนื่อยกันมากๆเหนื่อยมากเราสามารถสูงกว่านี้ได้ไหมเออคุณนะ <laughs> ยังไม่ค่อยชินกับกล้องเดี๋ยวเออไว้ทรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะแน่นนี่คือจาก Super Sport นะคะคือมันจะเห็นแต่หน้าฉันใช่ไหมเนี่ยทำยังไงอะเออเออ Skechers นะคะมันฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงมากเลยอะคือสั่งรองเท้าวิ่งมาใหม่อะเพราะว่ารองเท้าวิ่งเก่าอะค่ะของหมิวมันจะเป็นของ Nike ที่ซื้อมาจากญี่ปุ่นมันนานมากจนแบบลอกมันลุ่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเปลี่ยนใหม่ได้เลิกนะคะคุณนี่ไม่แพงด้วยนะเดี๋ยวแบบจะลองแปะลงแปะลิงก์อะไรให้ดูถ้าแปะได้นะทำไม่เป็นเหมือนกันอันต่อไปอ๋อ cushion เซวา cushion เซวานะคะเบอร์ศูนย์สองเบจสั่งมาจากร้านคุณพิมรี่พายอันถัดมานะคะว้าวโอ้ย power bank สั่งมาใหม่อยากได้แบบที่มันมีแป๊บแป๊บบนโทรศัพท์อะทำอย่างเงี้ยแบบแป๊บอันถัดไปอ้าวเคสโทรศัพท์ซูซูเคสสั่งตามคุณพีนัทบัตเตอร์นะคะล่าสุดเห็นคุณพีนัทก็คือได้เคสอันใหม่ละค่ะฉันเพิ่งซื้อซูซูเคสตามตามไม่ทันแล้ว gadget เยอะเกินคุณนะอันสุดท้ายสุดท้ายเป็น sport bra นะคะ sport bra เฮ้ยเรามันจะสีชมพูเรามันจะสีชมพูทุกอันเลยเหรอชมพูก็สวยแล้วก็มีสีฟ้าแล้วก็สีดำนะคะทุกคนมันน่ารักมากๆซูซูเคสน้องพีนัทแบบเฮ้ยอายากันตลอดไปหรือเปล่าอันถัดมานะคะก็จะเป็น power bank ของ Orsen จากอีลูปเหรอใช่นั่นแหละมันเป็นแบบ MagSafe นะสีชมพูด้วยนะจ๊ะดูสีชมพูหรือเปล่าอ่ะมาเราจะมาลองแบบตั้งยังไงมันอย่างนั้นแหละคุณนาคุณยายคุณพี่คุณป้านาอานั่นล่ะมันจะเป็นอย่างนั้นนะอีกอย่างหนึ่งคืออันนี้มันสามารถที่จะชาร์จ Apple Watch ได้ด้วยนะ Apple Watch ป้ามนั่นไงชาร์จได้ชาร์จได้ว่าสั้นมันชาร์จได้นะจ๊ะเออยังไง Lush ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันในวันวันแรกนะคะเดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีนะคะไปพุ้ย Good morning ขอต้อนรับเข้าสู่วันที่สองของ vlog นะคะวันนี้เป็นวันที่หนึ่งเมษายนแล้วก็วันโกหกอย่าเพิ่งโกหกกันนะ มาค่ะ เมื่อกี้คือเกิดเหตุการณ์ชนทุกสิ่งทำทุกอย่างร่วง เวลาที่เราเร่งรีบนะคะ สิ่งที่เราจะขาดคืออะไรคะสติขาด อันนี้นะคะคือเป็น presentation benefit proof test มันเกี่ยวกับเรื่องของ transfer pricing ถ้าอยากรู้ลึกก็คอมเมนต์ไว้นะคะเผื่อจะได้ทำวิดีโอแยกให้นะ วันนี้คุยกับ project owner เพื่อที่จะได้มีความเข้าใจตรงกันในการเก็บรวบรวมข้อมูลมาทำรายงานนะคะ ส่งกรมสรรพากรคือใครก็คือยายโบค่ะยายโบกรมสรรค่ะ ทุกคนดูสีผมที่แตกต่างกันนะคะ นี่คือผมดำแล้วก็ผมน้ำตาลอยู่ในร่างเดียวกัน ไม่ได้ทำสีผมมานานมากแล้วกำลัง plan ๆว่าอาจจะทำสีผมเนาะในเมื่อแผ่นดินมันไหวขนาดนั้นได้อะเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเราจะสิ้นชีพไปตอนกี่โมง ถ้าเราอยากทำผมแดงสักครั้งในชีวิตเนี่ยเราก็ควรจะได้ทำหรือเปล่า ก็ที่มาอัดเอาเวลาตอนนี้มันกี่โมงเนี่ยเที่ยงคืน สี่สิบหก นะคะ ก่อนหน้านี้ไม่ได้อัดเลย เมื่อก่อนอ่ะ เคยตัดคลิปวิดีโอลง YouTube เหมือนกัน แล้วตอนนั้นน่ะพูดเลยนะว่าภูมิใจในตนมาก feel แบบพรแสวงที่แท้ true รู้สึกว่าตัวเองเก่งมาก แล้วก็สามารถตัดคลิปวิดีโอได้ออกมาแบบเลิศประเด็นคืออายุกำลังจะ สามสิบ แล้ว มันเป็น feel แบบไม่อยากเรียนรู้อะไรใหม่ทำให้อาจจะมีความยากลำบากในการหาข้อมูลนิดนึง เราก็พยายามแล้วหาใน TikTok หาใน YouTube หาใน Google ทำ ChatGPT มันยากมาก ตอนนี้ก็เลยตัดสินใจช่างมันนะคะ เราจะ subscribe Final Cut Pro for iPad ข้อดีที่ดีมากๆของมันคือมันสามารถที่จะ export project ออกไปยัง MacBook ได้แล้วเราก็สามารถไปใส่เอฟเฟกต์ใน MacBook ได้อีกที คือเมื่อก่อนอ่ะฉันมีเอฟเฟกต์แล้วก็อะไรต่างๆที่ฉันซื้อมาเป็นแพ็กเกจอ่ะมันเยอะมากเลย เราไปใช้ Final Cut ใน MacBook ต่อได้มันเลิศตรงนี้ ขออัปเดตความรู้สึกตัวเองนิดนึงละกันเนาะวันเนี้ยรู้สึกว่าดีกว่าเมื่อวานเยอะ คือเราเริ่มทำ vlog เนี้ยเมื่อวานตอนเย็นใช่ไหม ซึ่งมาถึงเวลาเนี้ยมันก็ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงกว่าๆจะ สามสิบ ชั่วโมง feel นั้น จากตอนนั้นที่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถรับมือกับความรู้สึกได้ จนเราต้องแบบว่าหาอะไรอย่างอื่นทำที่มันทำเพิ่มจากสิ่งที่เราทำเยอะอยู่แล้วในทุกวันนะนะ ก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีอะไรโฟกัสมากขึ้นนะ อย่างเช่นวันเนี้ยตอนเย็นอะคือไม่ได้คิดถึงเรื่องว่าห้องมันมีรอยร้าวเยอะว่าเราจะต้อง renovate ห้องน้ำใหม่อะไรอย่างเงี้ยเลยนะ มีแต่คิดว่าทำไมเราไม่สามารถ select multiple video on CapCut ได้ คือใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในการหาข้อมูลเพราะรู้สึกว่าไม่อยากยอมแพ้ ก็ประมาณนี้นะ คิดว่าพรุ่งนี้อารมณ์น่าจะดีขึ้น แล้วก็เผื่อจะมีใครมาติดตาม ใครมาติดตามไหม มาช่วยกันดูหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะต้องรีบไปนอนแหละ บ๊ายบาย ฝันดีนะทุกคน
และลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันแข่งตีสองนะครับลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันลิเวอร์พูลแพ้นะสัปดาห์นะครับจะมาเท่ากับว่าถ้าแมนซิตี้เข้าชิงเอฟเอคัพสิบเจ็ดพฤษภานะครับการเล่นพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาลปีนี้ จะมีชิงแชมป์สโมส บอลโลกแบบทัวร์นาเมนต์นะใช่ครับคนเอกราชคนเอกสารนี้ไปให้คุณช่วย
ใช้งานได้ตามปกติค่ะ
เออ
นี่เลย
ภายในสองสัปดาห์ใช่ไหม
ค่ะ
ท่านผู้ชมแจ้งเข้ามายึกยักอ่าอันนี้มันต้องการสร้างความมั่นใจคุณเอกราชอ่าคุณเก็บเอาไว้ อ่าผมได้ให้ยืนเสนอเรื่องนี้ก็ได้ฟังว่า
ทุกคนเพิ่งเห็น ตรงเนี้ย
แต่ละนิติบุคคลหรืออาคารอาคาร
คือ
ทั้งหลาย
ข้างล่างอะ
ต้องไปดำเนินการตามมาตรการนี้
เห็นไหมมันจะมีแบบพวกเศษเศษ
หรือเอาอุปกรณ์รู้ตัว มหนึ่งกับมสี่อ่ะ
แล้วก็
Hello welcome back กับความสดใสเอยใดเสื้อชมพูเสื้อส้มนะจ๊ะวันนี้วันที่สามแล้วขออภัยจริงๆนะคะอย่างที่ทุกคนเห็นว่าเมื่อวานนี้เราเจอรอยแตกร้าวเพิ่มเติมเลยทำให้เรานอยเสียใจเครียดไม่อยากทำอะไรเลยทั้งนั้นไม่อยากทำอะไรเลยแต่ด้วยความที่ว่าเราก็มีงานต้องทำเนาะมันเป็นหน้าที่เรามันเป็นความรับผิดชอบของเราเราก็ไม่สามารถจมปลักกับมันได้นานนะคะต้องบอกเลยว่าจัดการความรู้สึกได้ดีขึ้นนะภูมิใจในตัวเองที่ไม่ได้ร้องไห้เขาเรียกว่ามีแนวโน้มไปในแนวทางที่ดีหรือเปล่ากราฟมันกำลังแบบ happy ไงกราฟกำลังไปทาง happy ละถ้าเป็นเมื่อก่อนน่าจะจมปลักนานกว่านี้มากๆตั้งแต่กลางปีที่แล้วเนี่ยหมิวเริ่มทำ weekly review นะคะกับ monthly review ก็คือจะมา reflect ตัวเองนั่นแหละทุกๆ week ทุกๆเดือนนะคะดูความคืบหน้าของเป้าหมายเราอะไรแบบนี้ใน monthly review เนี่ยหมิวจะมีเขียนอยู่สามอย่างก็คือ win loss แล้วก็ learning นะคะขอเปิดโพยเล็กน้อยนะคะในส่วนของ learning เนี่ยหมิวมีเขียนไว้ว่าบ้านเป็นของนอกกายแม้เราจะรักบ้านเหมือนลูกแต่ก็เทียบไม่ได้กับความรู้สึกของผู้สูญเสียคนที่รักในเหตุการณ์แผ่นดินไหวมีคนอีกมากที่ช้ำใจกว่าเรายังไงก็ตามมันไม่ได้แปลว่าความรู้สึกของเรามันไม่จริงอย่าด้อยค่าความรู้สึกตัวเองแต่ให้พึงระลึกว่าสเกลความเสียใจของผู้สูญเสียมันใหญ่กว่าต้องเล่าว่าเมื่อก่อนเนี่ยหมิวอาจจะเป็นแบบเด็กเก็บกดประมาณนึงนะคะแล้วเวลาที่อารมณ์มันสะสมไว้มากๆเนี่ยมันระเบิดออกมาแล้วมันระเบิดออกมาในทางที่แย่หมิวก็เลยทำการ rework ตรงนี้ใหม่ให้ระบายมันออกมาไม่ว่าจะเป็นร้องไห้การเขียนระบายให้เพื่อนฟังมันจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่เขาเข้าใจในความเป็นเราอะหมิวโทรหาแม่บ่อยมากนะโทรไปแล้วทำอะไรคุณแม่ก็จะคอย cheer up แล้วก็คอยเล่าเรื่องอะไรต่างๆให้ฟังนะหมิวก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้เราคิดได้ขอบ่นเรื่อง vlog นิดนึงเนื่องจากว่า vlog เนี้ยหมิวอะถ่ายไปตัดไปมันเลยทำให้หมิวเห็นหน้าตัวเองทุกวันเวลาที่ตัดแล้วหน้าด้านข้างฉันน่าเหมือนอึ่งไข่โอ้ my god เป็นไปได้ยังไงอะเหมือนอึ่งไข่มากเลยนี่ฉันก็ใช้ ดี เจ ไอ แล้วนะมันมีโหมดหน้าใสเอยใดหน้าเล็กทำไมฉันยังเหมือนอึ่งไข่อยู่เลยมี feel แบบ insecurity เกิดขึ้นภายในใจรู้สึกว่าตัวเองไม่สวยอะเอาจริงๆที่ใส่เสื้อสีชมพูสีส้มม้วนผมวันนี้มันมาจากความคิดที่ว่าต่อให้บ้านจะเล็กต่อให้หน้าด้านข้างจะเหมือนอึ่งไข่แต่หน้าตรงๆเราต้องสวยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปแก้เรื่องอึ่งไข่กัน ตอนนี้มันมีอะไรที่ต้องแก้เยอะแล้วก็ต้องใช้เงินเยอะด้วยนะคะ ต้องประหยัดเงินแล้วก็หาเงิน พูดถึงเรื่องหาเงิน คุณนาต้องอัปเดตว่าเมื่อวานน่ะเครียดจัด งานเข้าค่ะทุกคน ต้องบอกว่าเมื่อวานน่ะเครียดจัดเลยหาอะไรทำเหมือนกันแต่ไม่ใช่อัดคลิป นั่นก็คือการสมัคร Shopee Affiliate ค่ะ พนักงานออฟฟิศท่านหนึ่งไปถึงขั้นนั้นแล้วนะ เอาใจช่วยด้วยละกันว่าดิฉันจะหาเงินมาซ่อมห้องได้ไหมยังไงนะคะ อาจจะเป็นซีรีส์ถัดๆไปซีรีส์ซ่อมห้องเอ่ยใด จ้ะเดี๋ยวไว้คุยกันนะ Hello ติงติงตองตรองตองติงโอ้โหโอ้ยฉันติงตองมากเกินไปอ่ะฮึบ โอเค ได้อย่างที่บอกนะทุกคนต่อให้ห้องเราจะเละ ลองสวยไปก่อน นี่ เออ มุมใหม่ใช้อะไรก็เดิมปะเอ้ยมีไฟยังไงเอาสีอะไรเอาสีเมื่อกี้ด้วยสีเหลืองเหลืองไว้ปะก็สวยนะสีเหลืองก็คือหลอกตาได้ว่าผิวสวยเอ่ยใดเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกนะคะข้างนอกก็คือเดอะมอลล์มาอัปเดตผลประกอบการของวันนี้กันดีกว่าไม่ใช่วันนี้ vlog นี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่จะที่จะ อัดแล้วนะคะ อืมสวย เลิศนะอืม อ่ะ ใช้อันนี้นะคะทุกคน Eucerin Spotless Brightening Essence นะจ๊ะหาซื้อกันได้แล้วก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยฉันได้เป็นแม่ค้าอยู่ หรือบางทีฉันอาจจะไม่เหมาะกับอะไรแบบนี้มาแล้วค่ะเป็นยังไงมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะมันเหมือนสิงโตเลยอ่ะทุกคนแต่จะทำไงดีอ่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าไปหาซื้อกันได้ Eucerin Spotless Brightening Essence นะคะใช้ดีเออหรืออีกอันนึงที่มันเป็นฟิลเลอร์อ่ะ อันสีทองอ่ะอันนั้นก็ดีเหมือนกันนะเออคุณโลมาใช้อันนั้นอืมไปซื้อตามกันได้นะจ๊ะอืมคือต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ตัดสินใจค่อนข้างถูกนะคะที่มาทำตรงนี้ทำให้มันมีอะไรให้โฟกัสมากขึ้นรู้ป่ะเวลาถ่ายคลิปอะอย่างที่หมิวบอกว่าเวลาหันด้านข้างอะหมิวจะเหมือนอึ่งไข่การที่เราเหมือนอึ่งไข่อะเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่สวยจังในกล้องเราก็จะพยายามส่วนอันนี้เป็นเจลครีมนะคะใช้ดีเหมือนกันคุณโลมาก็ใช้นะเป็น Eucerin Ultra Sensitive Repair Gel Cream whatever this is the solution of your หน้าแห้งนะคะก็คือพอเรารู้สึกว่าเราเหมือนอึ่งไข่คืออึ่งไข่นี่คือแปลว่าไม่สวยอะนะพอเรารู้สึกว่าเราไม่สวยอะเราก็จะลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวเราก็จะเห็นตัวเองในกระจกว่าโอเคเราก็ดูดีได้นะเราก็ไม่ได้น่าเกลียดอย่างที่คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้เราก็จะแบบอินไปกับอะไรแบบนี้เนาะหาข้อมูลเกี่ยวกับอะไรแบบนี้เยอะอะค่ะทำให้เราไม่ได้มาโฟกัสเรื่องห้องแตกตอนนี้ฮิวใจไปได้ระดับหนึ่งแล้วน่าจะต้องเริ่มมาทำ process การซ่อมแซมห้องนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางนิติเขาจะมาตรวจห้องถึงคิวเราอะเมื่อไหร่เอาเป็นว่าขอบพระคุณทุกคนใส่แว่นได้ไหมอะมองไม่เห็นตัวเอง <laughs> ทุกคนจนสั้นแปดร้อยเอียงสองร้อยห้าสิบหน้าก็คือเป็นไง Glass Skin หรือเปล่า ไปใช้ตามกันได้นะคะ Eucerin Ultra Sensitive Repair Gel Cream มันเลิศตรงนี้ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันตลอดทั้ง vlog เลย vlog เนี้ยสอนอะไรตัวฉันและให้ประโยชน์อะไรกับทุกคนบ้างคอมเมนต์ไว้แล้วกันเนาะเวลาที่คนอื่นเขามาดูใครจะมาดู เอาเป็นว่าถ้ามีคนอื่นๆอ่ะเขาเข้ามาดูจะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นๆด้วยนะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้ดูทั้งคลิปเนาะมันก็สิบกว่านาทีอะไรเงี้ยมันก็ยาว โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ฝากทุกคนนะคะ ช่วยกันกด subscribe ก็ sub เป็นกำลังใจในคลิปแรกก่อน บ๊ายบายนะทุกคน thank you see you next video bye.